มตัวบึกบึนเหมือนปีที่แล้วไปก่อน
อ๋ออยู่นี่มันเหรอ
เข้ามาไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ฮะ
เข้ามาทักทายเพื่อนหน่อยเร็วกำลังบ่นอยู่ว่าไลฟ์อยู่ทุกวันทำไมเพื่อนๆไม่เข้ามาดูกัน
ไหน <laughs> สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่คะทำอะไรกันอยู่
ไลฟ์อยู่นะพี่ ได้เลยพี่คุยได้เลยอะไรนะครับ
หืม
สำเร็จแล้ว
ไปทำไงพี่ฟัน
หืม
ก็สับคัดเอา
สับไปสับมาติด
สับไปสับมาได้
โอ้นี่นั่งไลฟ์ตั้งแต่กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
7 ชั่วโมงแล้ว
7 ชั่วโมงละ
แอบบ่นอยู่ว่าแบบน้อยใจเพื่อนๆไลฟ์วันหนึ่ง6-7 ชั่วโมงทำไมถึงไม่มานั่งดูกัน
โอ้เพิ่งจะไลฟ์นะสิ
อ้าวเหรอ <laughs> แม่ไปทำอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้วันนี้ไปหลายที่เลย
ที่ไหนบ้าง
วันนี้ก็เช้ากันมาก็ทำความสะอาดที่นี่ แล้วก็ไป
เมื่อเช้าน้องๆกลับกันโหตี 5นู่นตี
เหรอ
5 6 โมงเช้าสว่างพอดี
ไปนู่นรังสิตคลองสี่มาวันนี้
รังสิตคลองสี่มีอะไร
รังสิตคลองสี่เหรอ
อืม
พอดีสบู่โรสทิพย์เพิ่งเสร็จ
อืม
ก็เลยต้องไปรับมา
อืม
พอไปรับมาเสร็จก็ต้องมาแพ็คสบู่แล้วก็ไปส่ง
แล้วไงต่อ
ก็มานี่เสร็จแล้วก็มานี่
แล้วนี่มาทำอะไรบ้างมีอะไรของกินอะไรบ้าง
มาเลี้ยงคุณหมี
มีของกินอะไรบ้าง
กิน ยังไม่มีเลยเนี่ยเดี๋ยวว่าดูเนี่ยว่าจะทำอะไรกินกันดี
เอาอร่อยอร่อย
เอาอร่อยอร่อยงั้นเดี๋ยวไปรีบทำก่อนนะ
เอาแบบอร่อยอร่อยให้เลียวกินได้ด้วยอร่อยอร่อย
งั้นเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม
เหรอ มีอะไรทำได้บ้างด้วยไม่ต้องไปซื้อ
ไม่มีมีแต่ไข่ ไข่ไก่
<laughs> ได้
คุณชายเลียวกินไม่อิ่มหรอกนะ
ได้เอาง่ายๆสบายๆ
รอ เออได้
เพื่อนๆบอกว่าให้ทำเองก็เดี๋ยวนี่ผมกำลังติดซิงค์ตรงโซนครัวนู้นเดี๋ยวเราจะไปทำรายการทำอาหารกัน
อืม
ตรงโซนนู้นนะคืออาหารอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ทำให้หน้าตาดีไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็กินเล่นกัน คิดถึงทุกคนจริงๆนะนี่พูดจากใจเลยแต่ว่าแบบ ผมเปิดไลฟ์ทุกวันนะแต่ว่าเพื่อนๆไม่เข้ามาดูมันเลยแบบแอบนอยนิดนึง ไลฟ์วันตั้ง 6-7 ชั่วโมง เอาจริงๆด้วยดีกว่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกทีนึงครับไม่ได้เจอกันนานมากในแบบไลฟ์ของผมนะ แต่ผมเนี่ยสัญญากับน้องๆแล้วเพราะว่าถ้าไม่ไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวแม่ก็ต้องไลฟ์ด้วยนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพอแน็กปล่อยเพ
อืม
ลงมาโยกดีครับชื่อเพลงก็โยกดีครับนะครับผม
อืม
แล้วเดี๋ยว
ได้หมวกอีกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรามาไลฟ์กัน10 วันติดเลย
อย่างนั้นเลยเหรอได้เลยได้เลย
สนุกแน่เว ลาไลฟ์คุยกับเพื่อนๆก็สนุกดีเพลินดี
สนุกดีนะไลฟ์กัน10 วันติดเลยนะ
ช่วงนี้มัวแต่เดินดูนู่นดูนี่ทำตรงนู้นตรงนี้
อืม
ก็ดีเมื่อกี้ก็ไปปีนบ้านมา
งั้นเดี๋ยวแม่ต้องไปซื้อกับข้าวเพิ่มก่อนนะ
ได้ซื้อกับข้าวอร่อยอร่อยมากิน
อืมได้ อืม จะทำหรือให้ซื้อ ถ้าทำก็ได้กินได้ถ้าซื้อเรียวกินไม่ได้
โอ้โหกินได้หมดอะ
ไปซื้อไก่
ทำอะไรง่ายๆทำอะไรง่าย
ไม่หมูหรือไก่แบบเป็นกิโลมาทอด
ๆข้าวผัดไข่แตก
โอ้มันไม่อิ่มหรอกตัวโต
<laughs> ได้อะไรก็ได้กินได้หมด
อืม หุงข้าวก่อนหุงข้าวก่อน
เพื่อนๆก็ดูสภาพตาตุยๆกับ หน้ากลมๆไปก่อน เดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันจะดีเดี๋ยวมันก็ดีเองเดี๋ยวขออนุญาตเป็นหน้าเป็นงี้ไปก่อนเพราะว่าจะ รับบทเป็นวินมอเตอร์ไซค์กับไอเลียวนะครับไหนๆมันอยู่แล้วก็ดี <coughs> ก็มาเล่าช่วงนี้ดีกว่าอัปเดตชีวิตประจำวันนะว่าเป็นยังไงนะก่อนอื่นผมนึกถึงทุกคนจริงๆนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาพิมพ์เล่นกันแล้วก็ช่วงที่ผมไม่ได้ไลฟ์เนี่ยทุกคนก็ไปอยู่กับน้องๆน่ารักน่ารักของผมหลายๆคนนะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ตัวผมเองด้วย เดี๋ยวผมพูดจริงรอบนี้ก็คือจะมาเจอทุกวันเพราะว่าก็ตกลงกับน้องๆแล้วเรายังไงแล้วก็ยังต้องเดินทำนู่นทำนี่ต่อถึงจะแบบบางทีมีช่วงท้อแท้บ้างเหนื่อยบ้างเพราะว่าต้องบอกว่าปัญหาที่แบบผมเจอหลายๆอย่างนะถ้าเป็นบางคนก็คง <laughs> โอ้ยแล้วก็ทางที่ดีสุดจริงๆสำหรับตัวผมก็คือ กระโดดมาอยู่คนเดียวนะมันก็จะสบายไปแต่ว่าคือแบบเรายังมีแบบทุกอย่างมีน้องๆมีความสุขที่แบบอยู่วนเวียนกันไปกันมามีเพื่อนๆที่ให้ผมได้เจออีเวนต์ไม่กล้าออกนะครับผมหน้ากลมขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวรอแบบ รอหน้ารอก่อน เดี๋ยวค่อยออกอีเวนต์ สาธุรอบนี้ ฮึบฮึบผมฮึบฮึบน้องๆก็คุยกับน้องๆตลอดว่าเฮ้ยฮึบกันแบบให้สุดๆสักครั้งหนึ่งทุกๆคนนะเรามาทำนู่นทำนี่กันเพราะว่าต้องบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยผมทำงาน บางเดือนเนี่ยเดือนเรา1วันเอง2วันเองนะครับด้วยความหลายๆอย่างนะก็ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนๆกันกำลังใจกันสนุกมากๆปีนี้ก็จะไม่ได้ปีนี้เดี๋ยวปีนี้ก็ยังขี้เกียจอยู่ไม่หรอกหลายๆอย่างเดี๋ยวจะมาเริ่มทำเพลงก็ขอให้มันได้สนุกกันนะ พูดไม่รู้เรื่องเรียบเรียงก่อน ประมาณว่าทำไมหลายคนมองว่าไม่ได้ทำนู่นทำนี่เยอะก็ทำเพลงมันก็สนุกกันนะมันเป็นเหมือนกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลาย มันได้เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำเพลงสนุกสนุกตอนนี้ก็ได้เลียวมาเลียวก็เป็นเหมือนแบบตัวเพิ่มพลังสำหรับทุกคนเลยคือ ทำงานทุกวัน <laughs> ดีมากๆดีมากๆคือเขิมกันสนุกดีวิ่งเข้าตู้นู้นตู้นี้เร่งทำตู้ให้น้องๆนะเพราะว่าถ้าน้องๆใครที่มาช่วยเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าต้องแบบเร่งทำให้เขาได้แบบมีจุดอยู่สนุกสนุกอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็อยู่กันวนไปวนมาสนุกดี แล้วก็กินเยอะมาก ตัวดูดิ กลับเข้าไปแบบปีที่แล้วนะครับผมก็คือน้ำหนักแต่ละวันตอนนี้ก็คือ73 74แล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นตัวเป็นตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยนะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่อยู่ด้วยกันมานานแสนนานผมมาไลฟ์ก็สนุกนะเดี๋ยวผมไม่ได้อวบขึ้นนะครับอ้วนเลยระยะสุดท้ายแล้ว <laughs> มีเพลงนี่เพลง เป็นเด็กแว้นเป็นสกอยกันก็มีกุงขิงฮาจองชายเย็นแล้วก็ผมที่ร้องด้วยกันนะตลกดีเป็นเพลงที่เป็นโปรเจกต์ที่ ไอ้มีอูนี่ด้วยแต่อูนี่ร้องท่อนเดียว <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาให้ซ้อมน้องน้องก็อยากร้องเยอะแต่ผมต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายตัวผมเองยังเอาตัวไม่รอดเลย ก็เหมือนที่ทุกคนทราบนะจะทำอะไรให้รอดก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนก็เลยทำเท่าที่ทำได้ มีเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้สนุกสนุกคิดว่าเป็นเพลงที่สนุกตาบวมนะครับ กินแต่อะไรก็ไม่รู้ กินแต่บะหมี่ขยำนะครับผมวันเป็น10 ซองนะครับให้มันบวมไปเถอะ <laughs> เดี๋ยววันหนึ่งมันลดเดี๋ยวก็ลดนะครับ น้ำมะพร้าวก็อร่อยขอบคุณทุกคนที่ส่งมาให้นะครับผมทุกๆอย่างเลยเสื้อกางเกงลิงน้ำมะพร้าว น้ำขนมอะไรเต็มไปหมดเลย ผมก็ท่องอยู่ทุกวันนะโอ้โชคดีจังเลยเกิดเป็นคนมีบุญสุดๆนะครับผมได้กินของฟรีเนี่ยเป็นอะไรที่โชคดีที่สุดแล้วแล้วก็มีเสื้อกางเกงใส่โดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อนะครับ ไว้กลางครับผม ครับ นะครับก็เป็นดูเป็นตัวตุยๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยววันหนึ่งมันจะผอมเดี๋ยวมันก็ผอมได้เองนะครับ หนุ่มตุ้ยนุ้ยสวัสดีครับ พี่น้ำตาลนี่เมื่อวานผมเพิ่งปั่นจักรยาน BMX ไปนะครับก็ไปซื้อโซเน็กมาฉีดโซ่ปั่นดีดี อะไรนะต้องกินเยอะๆบะหมี่ขยำวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับไหนขายถูกลอตเตอรี่บ้าง เล่าให้ผมฟังหน่อย เพื่อนๆผมหวังว่าจะสนุกตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะทำอะไรรู้ป่ะเฮ้ยถ้าผมทำเนี่ยอย่างน้อยก็มีคนดู 4-5 พันคนอ่ะคือเนี่ยผมคุยกับน้องๆว่าเฮ้ย ผมจะสละบ้านสักหลังนึงนะแบบว่าไอ้ที่มันใหญ่เนี่ยเดี๋ยวติดกล้องวงจรแบบ CCTV แบบ รอบทั้งหลังเลย 40-50 ตัวเลยแล้วก็คือนี่เลย ไหนๆก็คือเบื่อแล้วเพื่อนๆมาดูนี่กันเลยผมจะแบบว่า คือใครก้าวเข้ามาในนี้ปุ๊บเป็นเหมือนเรียลิตี้เลย เรียลิตี้ทำเพลงมาดูกันว่าไอเด็กแก๊งนี้นะครับ2 เดือนมันจะทำเพลงให้แบบมีสักเพลงที่มันพอจะประสบความสำเร็จไหม Academy เลยอย่างนั้นแหละ <laughs> ผมว่าตลกดีนะคือให้เข้ามาปุ๊บในบ้านปุ๊บ ให้มันมีทุกมุมเลยอ่ะคือมานั่งแบบว่าทำเพลงแล้วก็เปิดวันละ6 ชั่วโมงให้เพื่อนดูตั้งแต่2 ทุ่มถึงกี่โมง4 ชั่วโมงอ่ะ ตลกดีผมว่าน่าจะสนุกดี เอาเวลาที่แบบว่าใครดูสดได้ก็คือแบบเลิกมาตอนเย็นแล้วก็นั่งดูกัน2 ทุ่มปุ๊บนั่งดูจะได้หายคิดถึงกันแล้วก็แบบทำเพลงนะเป็นทำเพลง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 อย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปหาตังค์ติดกล้องก่อน <laughs> ไอ้วันนี้เห็นน้องๆไปดูอะไรนะคุณครูแอนนากันน่ารักน่ารักดีนะครับผมร้องเพลง ดนตรีคือสิ่งที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ มันเลย ยังสนุกอยู่นะเพราะว่ามันยังแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จมันอาจจะมีช่วงเอื่อยๆบ้างครึ่งปีที่ผ่านมาคือแทบจะแบบ ทุกคนแบบไอ้นี่กันหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับมาแบบ มีพลังกันหน่อยละ สนุกสนุกเพลงต่อไปก็คือสนุกเลยเพลงเป็นเพลงแบบแว้นๆเอาแบบว่าคิดว่าเพื่อนๆ FC เนี่ยน่าจะสนุก แค่พวกเรานั่นแหละเพราะว่า <laughs> ยังไม่มีเพลงสนุกข้างนอก อาทิตย์ก่อนๆยังผอมอยู่เลยใช่ครับผมคนที่เจอยังผอมตอนนี้มันเป็นตุ้ยนุ้ยแล้ว ดูเนี่ยตุ้ยนุ้ยไปด้วย <laughs> ไม่ตุ้ยเลยไงกินขนาดนี้ ก็เนี่ยแบบที่ผมบอกอ่ะผมจะตัวเท่าไอออฟไอออฟจะตัวเท่าไอเลียวแล้ว ใช่มันคือความสุขครับก็ทำไปดีไม่ดีก็ทำไปแล้วก็รับกับผลที่เพื่อนๆ คอยบอกให้ปรับปรุงก็สนุกสนุกดี วันนี้ก็ไปเดินเดินดูบ้านมาไปดูเป็ดมันตีกันในน้ำนะแล้วก็มันว่ายน้ำดำบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บกันก็ไปเดินรู้สึกแก่แล้วนะครับเวลาแก่แล้วเนี่ยพอเราเดินบนแบบ นั่งร้านแล้วมันรู้สึกแบบ มันเสียวจริงๆเลย ไม่มีกามแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ขอบคุณ ประกาศมากนะครับผม สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับเข้ามาสวัสดีเพื่อนๆนะครับเข้ามาแบบเดินมันเป็นผู้ใหญ่นะครับพวกเราตัวใหญ่กันแล้วเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องออฟก็ น้องออฟนี่ต้องบอกว่า ออกกำลังกายทุกวัน
ใช่ครับทุกทุก
ไหนหันข้างดูนะครับ
ทุกวันที่
ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ผมตัวเท่าคุณแล้วนะครับตอนนี้เป็นอะไรที่ไวมากเลย มีคำถาม
เออพี่ไวจริง
ไวเลยครับมึงดูครับวันนั้นกูยังตัวเล็กกว่ามึงไอออฟมึงดูตอนนี้ดิ
จบแล้ว ผมออกกำลังกายทุกวันทุกวันทุกวันที่ <laughs> ที่อะไรวะแกไม่ถ่าย
เดี๋ยววันนี้เรามาจบกันหนึ่งเพลงนะครับผม
วันนี้เหรอ
วันนี้มาสนุกสนุกกันหนึ่งเพลงอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับทำให้มันสนุกสนุกกันนะครับผม
ได้เหรอ ได้ วันเสาร์อาทิตย์ให้ผมหยุดบ้าง
<laughs> เอานี่วันเสาร์อาทิตย์เหรอ
<laughs> ใช่ ผมหยุดบ้าง
แน่นี่ใครมาบ้างเนี่ย
อะไรนะ
เรียวมาละ
อ่าใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวน้องๆก็น่าจะมาทำสนุกสนุกกันนะครับผม ออฟก็จะทำเพลงออฟเยอะด้วยก็คือทุกคนวนอยู่ที่นี่คือทำเพลงของตัวเองกันด้วย
ใช่
ทำแบบสนุกสนุกเลย
โอ้นี่พลิกประวัติศาสตร์พี่มันนั่งไลฟ์จริงๆ
สุดยอดไหม
<laughs> สุดยอด
ไม่คือผมน้อยใจผมไลฟ์ทุกวันแล้วเพื่อนๆไม่เข้ามาดูผมไลฟ์วัน
อ๋อ
6-7 ชั่วโมงนี่กูจะทำเป็น academy แล้วนะเว้ยกูจะติดกล้องบ้านนั่นแหละ50 ตัวแล้วก็คือเหยียบเท้าเข้ามาปุ๊บคือ การแสดงเลยคือแบบว่าคือให้เห็นแบบว่าแก๊งเด็กที่มันแบบมีความฝันอยากทำเพลง
ก็คือ อ่า ได้ได้
แล้วมาดูกันว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม
แน่นอนครับ
แค่2 เดือนพอ
รอเลยครับ
มันก็น่าทำอยู่จริงๆนะ
ใช่
สนุกนะให้เพื่อนๆดูผ่านไปเลยจะได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเข้ามาปุ๊บเห็นเข้ามาปุ๊บเห็นแล้วกูก็จะติดป้ายตัวใหญ่ไว้ที่แบบกล้องไม่เห็นเพราะว่าเอาไว้เตือนพวกเราเองเฮ้ยมีกล้องถ่ายอยู่นะ
อ่า
<laughs> จะได้แบบว่ามีกฎอะไรห้ามบ้าง ไอ้ออฟตัวกูเท่ามึงแล้วจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวผมตามไปแป๊บนึง ตะน้ำหนักตามไปแต่กล้ามไม่ตาม
โหดูดิ
<laughs> เออ
วันนั้นผมยังตัวเล็กกว่าเยอะเลยนะ
ใช่
ผมตัวเล็กกว่าด้วยน้ำหนักที่มันแบบมันขึ้นไวจัดนะครับผม10 กิโลนี่คือแบบในอาทิตย์2 อาทิตย์มันขึ้นได้นะก็เดี๋ยววันนึงจะผอมก็ค่อยผอม
ได้เดี๋ยวผม
แต่ว่าผมรู้แล้วผมว่าไอ้ตอนเนี้ย <coughs> ไอ้เลียวมา ไอ้เลียวไอ้ก้าว มึงผมเป็นกี่คนวะเลียวไอ้ก้าวมึงผม4 คนเนี้ยผมเห็นอนาคตแล้วแม่งตัวเท่ากัน
ทำไมครับ เฮ้ยผมลดแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปเล่นเป็น
เหลือ 90โล
เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นวินมอเตอร์ไซค์กัน
ได้
ตลกตลกนะเป็นวินอยู่ประจำคู่บอลเนี่ยก็เดี๋ยวเล่นกัน
เดี๋ยวให้เรียวเป็นหัวโจกเลย
ให้เร็วเป็นวินฝรั่ง
ใช่
<laughs> ตลกตลกก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายนู่นถ่ายนี่ให้เพื่อนๆดูเล่นกันน่าจริงแล้วแหละรอบนี้เพราะว่าด้วยพอมันอยู่แล้วมันก็เหมือนเครื่องจักรมา ไปสนุก
ผมยังไม่ทันมาเลยคอมาปุ๊บเออโย
โย่
เพลงใหม่อีกแล้ว
เองไหม <laughs> ดีแล้วทำเรื่อยๆวันไหนเหนื่อยก็ค่อยพัก
เดี๋ยวผมไปหาก่อนเพราะว่า
ได้ เจอกันเจอกัน
ผมบอกว่า5 นาทีมันบอกว่าต้องถึงนะ
แก้มตุ๋ยนะครับผม เอาผมไปก่อนเผื่อมันจะหล่อขึ้น ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เพื่อน หน้าแม่งกลมดิกเลย วันนั้นยังดูดีกว่านี้อยู่เลย คิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองไปดูว่ามันทำได้จริงไหมแล้วมันทำยังไงไม่ก็จริงก็คือแต่ว่าที่เพื่อนๆได้เห็นแน่นอนคือ ไลฟ์ สนุกสนุก10 วันติดนะเพราะว่าตกลงกับน้องๆจริง พยายามจะทำให้มันได้ยาวๆเลยนั่นแหละเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นโรคทำเพลง พอทำเพลงเสร็จปุ๊บไม่เคยโปรโมทเลยอันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนทำเพลงก็คือพอทำเพลงอะไรเสร็จปุ๊บปล่อยแล้วก็บางทียังไม่เอามา ลงแพลตฟอร์มของตัวเองเลย ก็คือทำทิ้งนั่นแหละแต่ว่ารอบนี้คือด้วยพอมีน้องๆหลายคนก็รู้สึกว่าน้องๆบอกว่าพี่แน็กทำแล้วก็ช่วยแบบว่าอย่างน้อยลงมันสักอาทิตย์หนึ่งสัก 2-3 วันก็ยังดีอะไรเงี้ย แก๊งตัวกลมครับก็เลยว่า มา รอบนี้เดี๋ยวทำแล้วก็จะลงมันติด10 วันเลย Hi bro
Hey bro สวัสดีครับ
พูดไทย only speak ไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ดูตัวดิเนี่ย body you and me เนี่ย same แล้วเนี่ย next month we are same แล้วเนี่ย จริงๆนะเนี่ยกูว่าเนี่ย
จริง จริง
ตัวกูมันบวมขึ้นอะไรขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมยกก่อนแป๊บนึงจะได้บวมเท่ากัน
Hey what's up bro?
What's up, bro? Oh, what the heck?
What the heck yeah
You been working?
because you eat every day อ่ะ
You been working out?
เออเนี่ย work out ไป
Protein, protein.
โปรตีน no protein only jelly
Protein jelly.
เนี่ย only jelly eat jelly every day
You strong. Look at me.
เนี่ยเออ today coconut 20 coconut
You 20?
no don't have now
You ate?
Finish แล้ว
No way.
นี่ออฟออกกำลังกาย
Oh.
จริง20 ลูกนะผมกินไปเลย
เออ
โหดูพี่ออฟเขายกนะครับโหดมากเลยครับดูดิ
ครับ
โหยก15 กิโลนะครับรวมแบบเนี่ยข้างละ15 โลนะครับผมก็เริ่มมือซ้ายแบบ hand โอเคขึ้นโจเกิมละดีหน่อย โอ้โห
Wow.
strong มากๆ
This guy's strong. No more coconut. Zero.
today อะไรนะ
Zero coconut.
yeah zero ละ finish ละ
Last night,
six เนี่ยอะไรนะ
how many?
10 20กิน
10.
coconut กันทั้งวันนะครับขนาด ว่า
Now zero, zero, zero.
น้ำมะพร้าวนี่มันช่วยเรื่องลดโซเดียมนะครับยังทำให้หน้ากลมขนาดนี้ได้อยู่เลย
What's this? This from FC?
Yes
เอ้ยเร็วอ่ะ
FC กิฟอยู่อันนี้อันไหนของเรียววะเนี่ย ไหนวะ อ้าวมีปะวะเนี่ย นี่ เย้อันนี้ไซส์เรียวใช่ไหม
อ่านอู้
เออ
น่าจะเล็กอยู่
ไม่เล็กแล้วนั่นน่ะ เออใช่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 
Wow.
เลี้ยว
เนี่ย
Wow, สุดยอดยอดเยี่ยม
เออกูนึกว่าหน้ากูเมื่อกี้อ๋อหน้าเรียว
Yeah, that looked like me. Lord Mark, Lord Mark.
หล่อมากๆเย้
Lord Mark number 3.
หล่อมากที
Lord Mark number 1,
number one
Uni number 2, Real number 3.
โอ้นี่ number two
เนี่ยใช่